ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ป่าตัวดินที่ปลูกไว้นะครับ มาเบิ่งครับแต่เขื่อนอยู่กับตัวดิน ขึ้นต้นต้นตัวดินขึ้นต้นต้นหญ้าครับนี่แม่นบ่ครับป่าตัวดินมาเบิ่งครับมาอัปเดตป่าตัวดินส่วนตัวดินที่ปลูกไว้นะครับ ขึ้นหลายอยู่ครับ แต่ว่ามีหญ้าขึ้นหลายนะครับนี่ ต้นตัวดินหรือต้นตัวลิสงที่ปลูกครับที่พากันปลูก เลยมันรีวิวให้เบิ่งครับว่าเป็นจังไดงามเป็นบ่ก็งามอยู่ครับ แต่ว่ามีหญ้าขึ้นมาหลายครับครับนี่ครับป่าตัวดินครับ เดี๋ยวถึงเวลาถอนก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งครับว่า จะได้การต้นตัวดินครับ ตอนนี้มาอัปเดตครับ ต้นตัวดินที่ปลูกไว้ก่อน ถึงเวลาถอนครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งกับการถอนต้นตัวดินครับว่าเป็นจังได ชุ่มอยู่กับฝนตกดินกับชุ่ม หญ้าขึ้นหลายครับครับ ส่วนตัวดินก็ได้ ตั้งหญ้าตั้งต้นตัวดินครับตัวดินหรือตัวดีสงนี่ครับ ภาษาอีสานว่าตัวดินครับแต่ภาษาทางการก็เรียกว่าถั่วลิสง มารีวิวอัปเดตครับ ถั่วลิสงที่ปลูกไว้ครับ เดี๋ยวเวลาถอนเราเวลาเวลากู้เวลาเก็บเวลาถอนตัวดินจะมาเบิ่งนี่ครับว่าเป็นยังไงตอนนี้มาอัปเดตครับว่า มันงามเกินส่ำใดครับถั่วลิสงถั่วดินที่พากันปลูกไว้นะครับ ยาวยาวน้ำกันครับมาเบิ่งให้เบิ่งนะ กันห้องน้ำครับ เลี้ยงปลาไว้ครับปลากระบอนครับปลาน้อยครับกระปุก งาปลูกกล้วยไว้ข้างครับข้างสาครับ นี่ครับกล้วยปลากล้วยครับตึงกล้วยตึงหน่อไม้ ฝั่งนี้ก็ถั่วลิสงถั่วดินครับก็ปลูกไว้ครับ นี่ครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย